สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์เดย์นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแถลงการเกี่ยวกับ บัดดี้ไฟท์ New Drive ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับผม รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้แฟนๆ บัดดี้ไฟท์ ทั่วโลกนะครับ ได้รับชมคอนเทนต์นี้กันเยอะๆด้วยนะครับกำเนิด บัดดี้ไฟท์ New Drive เป็นที่ทราบกันดีว่าทางประเทศญี่ปุ่นได้หยุดพัฒนา บัดดี้ไฟท์ ทั้งในส่วนของการ์ดเกมและการ์ตูน animation ซึ่ง ภาคชินบัดดี้ไฟท์ถือเป็นภาคสุดท้าย
Okay.
โดยสินค้าชุดสุดท้ายก็คือชุด SSP03 Revival Buddy ที่วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 และสินค้าภาคชินบัดดี้ไฟท์ในเวอร์ชันภาษาไทยของเรา ก็จะวางจำหน่ายชุดสุดท้ายภายในเดือนกันยายน ปี 2566 นี้ครับ
Okay.
ตลอดเวลา 7 ปีของ Future Card Buddyfight ในประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นการ์ดเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แม้ว่าจะรู้จุดสิ้นสุดของ บัดดี้ไฟท์ แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีเสียงเรียกร้องมากมายจากผู้เล่น และร้านค้าอยากให้ บัดดี้ไฟท์ ในประเทศไทยได้ไปต่อครับ ในที่สุดจากกระแสตอบรับที่ดีในตลาด และความต้องการของลูกค้าทำให้บริษัท Kids and Kids ตัดสินใจพัฒนา บัดดี้ไฟท์ ต่อซึ่งถือเป็นการเดินทางครั้งใหม่ที่ท้าทายของ บัดดี้ไฟท์ ในประเทศไทย โดยบริษัท Kids and Kids ได้สิทธิ์จาก bushiroad ประเทศญี่ปุ่น ทั้งในส่วนของระบบการเล่นตัวการ์ดทั้งหมด และ animation ทุกภาคที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการพัฒนา บัดดี้ไฟท์ ต่อไปในอนาคต ซึ่งถือเป็นประเทศเดียวในโลกที่ได้รับสิทธิ์นี้
Okay.
นอกจากนี้ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ บัดดี้ไฟท์ ได้รับความนิยมสูง บริษัท Kids and Kids จึงได้รับเกียรติเป็นกรณีพิเศษให้สามารถดำเนินการต่างๆ ในรูปแบบของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาระบบการเล่นใหม่ในรูปแบบของตนเอง พัฒนาแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงความสามารถของการ์ดเดิมได้ใหม่ทั้งหมด สามารถสร้างสรรค์การ์ดขึ้นมาใหม่ในจักรวาลของ บัดดี้ไฟท์ สามารถนำ บัดดี้ไฟท์ ไป collabo กับ character ต่างๆ ให้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลใหม่ใน บัดดี้ไฟท์ New Drive จากที่เกริ่นไปทั้งหมด บัดดี้ไฟท์ New Drive จึงถือกำเนิดขึ้นมาโดยที่มาของชื่อ บัดดี้ไฟท์ New Drive หมายถึงการเดินทางครั้งใหม่ของคู่หูที่ร่วมต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคสู่เป้าหมายไปด้วยกัน ความสนุกรูปแบบใหม่จาก บัดดี้ไฟท์ New Drive โดยแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ ดังนี้ครับ animation การ์ตูน animation เราจะมีการ remaster บัดดี้ไฟท์ ตั้งแต่ภาคแรกให้รับชมในรูปแบบ HD คมชัดกว่าเดิมครับ และมีการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เข้าไป
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นการ spoil การ์ดใหม่ในแต่ละชุด หรือการ์ดที่มีการอัปเกรดความสามารถแทรกในการ์ตูนแต่ละตอน ซึ่งเป็นการ์ดที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขของตัวเทคการ์ดแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมา spoil กันให้รู้ในการ์ตูน animation ด้วยครับ ซึ่งเราจะรับชมได้ทาง YouTube ช่อง Kidzncardz Channel โดยในภาคแรกเราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงครับ บัดดี้ไฟท์ ภาคที่ 1 ซีซั่น1 นะครับ 21 ตอน จะอัปโหลดตอนใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 7 ตุลาคม 2023 จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ครับ ส่วน บัดดี้ไฟท์ ภาค 1 ซีซั่น 2 นะครับ มี 43 ตอนด้วยกัน เราจะอัปโหลดตอนใหม่ทุกวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาครับ เริ่มวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม ถึง 27 กันยายน ปี 2024 ระบบการเล่น format การเล่นและการแข่งขันแบ่งเป็น 2 format ก็คือมี format New Drive และ Format One For All ครับสำหรับ Format New Drive คือการเริ่มต้นครั้งใหม่ของเหล่า Buddy Fighter ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ เปิดประสบการณ์การเล่นใหม่ที่มีลูกเล่นมากกว่าเดิม ซึ่งเราจะแยก format เดิมและ format ใหม่ออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยกองการ์ดจะใช้การ์ดที่มีโลโก้หลังการ์ดเป็น Buddyfight New Drive เท่านั้นใน format New Drive หน้าการ์ดจะมีการเพิ่มแถบด้านล่างการ์ด แล้วก็มีไอคอน ND หน้ารหัสการ์ดที่มุมซ้ายล่างครับ เพื่อแยกไม่ให้การ์ดจากภาคเก่าผสมปนใน format New Drive นั่นเอง การ์ดที่ไม่ปรากฏในการ์ตูน animation ก็จะมีการปรับแก้ไขเทคในบางใบ เพื่อให้รูปแบบการเล่นไม่ซ้ำเดิม เช่น Rising Flare Dragon ที่มีการเปลี่ยนค่า Call Cost และปรับความสามารถใหม่ อีกทั้งยังเพิ่มสกิล Buddy Gift เพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยทำให้รูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปจากเดิม Buddy Gift คือสกิลใหม่ที่ทำให้เราใส่การ์ด Buddy Gift เข้าไปเพิ่มในตอนเริ่มเกมได้ครับ เรามาดูการ Buddy Call ที่มีการใช้สกิล Buddy Gift กันเลยครับ รูปแบบการ Buddy Call คือการนำการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดใน Buddy Zone มาวางในสภาพ Rest ใน Buddy Zone นะครับ จากนั้นเราจะทำการ Call Buddy ของเราที่อยู่ในสภาพ stand จาก Buddy Zone เข้าสู่สนามครับ หากการ์ดบนมือของเราไม่มีการ์ด Buddy Gift เมื่อเราทำการ Buddy Call สำเร็จ สกิล Buddy Gift จะทำงานครับ เราจะได้รับ Buddy Gift ที่วางคว่ำหน้าอยู่ที่ Buddy Zone ของเรา 1 ใบ ขึ้นมือแทนกันได้พลังชีวิต 1 หน่วย การ์ด Buddy Gift จะสามารถถือบนมือได้เพียง 1 ใบเท่านั้นครับ หากเรามีการ์ด Buddy Gift บนมืออยู่แล้ว การ Buddy Call จะทำให้เราได้รับพลังชีวิต 1 หน่วยแทน การใช้ Buddy Gift เราสามารถใช้ได้ใน Main Phase ของเรา โดยเลือกใช้ความสามารถได้ 1 อย่างครับ เมื่อความสามารถของ Buddy Gift แสดงผลเสร็จแล้ว ให้เรานำการ์ด Buddy Gift นั้นกลับไปวางใน Buddy Zone ในสภาพหงายหน้าครับสำหรับสนามที่ใช้ในการเล่น เราได้มีการสลับตำแหน่งกองการ์ดกับ drop zone เพื่อให้การเล่นถนัดมือมากยิ่งขึ้นครับ และยังเพิ่มช่องเซตเพื่อให้เราเล่นโซนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มีการเพิ่มช่องพลังชีวิตให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถนับพลังชีวิตได้เยอะกว่าเดิมครับ อีกทั้งยังมีการอัปเกรดกฎการเล่น โดยเราจะเพิ่ม draw step ให้กับผู้เริ่มเล่นคนแรกเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเหมือนกับตอนที่เราเล่นในภาคชินนะครับ ที่เรามีการจั่วการ์ดตั้งแต่คนแรกเลยนะครับ ซึ่งใน New Drive เราก็จะเพิ่ม draw step นี้เข้าไปด้วยครับ ในช่วง stand การ์ดในสนามให้เรา stand การ์ดใน buddy zone ด้วย ก็จะใช้กฎเดียวกับ Format One for All นะครับทำให้เราสามารถ buddy call ได้มากกว่า 1 ครั้งใน 1 เกม เมื่อรวมกับการ์ด Buddy Gift แล้วรูปแบบการเล่นจะเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวครับ รูปแบบการชาร์จ gauge และการจ่าย gauge ก็จะใช้ระบบเดียวกับ One for All เช่นกัน การชาร์จ gauge ต้องชาร์จเรียงลำดับลงมา ไม่สามารถชาร์จ gauge แทรกในตำแหน่งอื่น ๆ ได้ ส่วนการจ่าย gauge ผู้เล่นต้องจ่ายเรียงลำดับจากใบล่าสุดที่ชาร์จไปเท่านั้น ไม่สามารถเลือกตำแหน่งการจ่ายได้นะครับ ทั้งนี้ยังมีการเพิ่ม End Phase และกฎ Hand Max 8 ใบ เหมือน Format One for All อีกด้วย หากผู้เล่นเจ้าของ turn มีการ์ดบนมือเกิน 8 ใบ ให้ทำการทิ้งการ์ดส่วนเกินจนกว่าการ์ดบนมือจะเหลือ 8 ใบในช่วง End Phase นั่นเอง สำหรับ Format One for All เป็นรูปแบบการแข่งขันสำหรับผู้เล่นเก่ามือเก่าที่ชื่นชอบความเวอร์วังอลังการของการ์ดภาคชิน และสามารถเสริมการ์ดใหม่ๆจากภาค New Drive ไปได้อีกยาวๆเลย โดยในการจัด deck สามารถใส่การ์ดที่มีชื่อเหมือนกันกับบัดดี้ได้สูงสุด 4 ใบ ส่วนการ์ดอื่นๆ ใส่ได้เพียงชื่อละ 1 ใบเท่านั้น และกฎใน Format One for All ยังมีการอัปเดตเพิ่มความท้าทายใหม่ๆอยู่เรื่อยๆครับ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสการเล่นรูปแบบนี้ บอกได้เลยว่าสุดมันแน่นอนครับ สินค้าเปิดตัวด้วยชุดพร้อมเล่น Trial Deck 01 Dragon World แล้วก็ 02 Danger World ครับ ราคาเปิดตัวสุดพิเศษครับ 120 บาทนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น สินค้าแต่ละชุดก็จะมีทั้งการ์ดเทคเดิม การ์ดเทคใหม่ การ์ดใหม่เฉพาะของประเทศไทย และการ์ดรีบีที่พัฒนาเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้น ซื้อ 1 กล่องเล่นได้ทั้ง Format New Drive แบบเต็มๆ และของเสริมใน Format One for All มีให้ทุกชุดนะครับ ตารางสินค้าในปี 2566 ครับ เปิดตัวในเดือนตุลาคมเป็นชุดพร้อมเล่น 2 ชุดครับ TD 01 แล้วก็ TD 02 ถัดมาในเดือนพฤศจิกายน มาพร้อมกับชุดเสริมความแข็งแกร่งให้กับ deck ในชุด Booster 01 2 กล่องนะครับ แยก World กันนะครับ แล้วก็จะมี World ใหม่ๆ อย่าง Magic World เพิ่มเข้ามาด้วยจากชุดพร้อมเล่นนะครับ และเดือนธันวาคมสิ้นปีครับ พบกับชุดพร้อมเล่น Trial Deck ชุดที่ 3 Buddy Police สุดแกร่งคาซุคุก็จะมาพร้อมกับบัดดี้ของเขาครับแจ็คไนท์นั่นเอง อีกทั้งยังมีชุดเสริมให้กับ Dragon World ล้วนๆ ในชุด CP01 อีกด้วยครับ การแข่งขันในรายการต่างๆ มีหลายระดับด้วยกัน เริ่มที่ระดับร้านค้าสำหรับร้านการ์ด Official จะมีการแข่งขันโควต้าสิทธิ์ Silver Seed Player เพื่อไปแข่งระดับประเทศให้ร้านละ 1 สิทธิ์นะครับผม ผู้เข้าแข่งขันในระดับนี้จะได้ PR card ที่หาได้เฉพาะงานแข่งของร้านเท่านั้น ระดับภูมิภาค เป็นการแข่งขันระดับ 2 ที่ทางบริษัท Kid and Kid เป็นผู้จัด ซึ่งจะมีการชิงทุนการศึกษาและของรางวัลมากมาย แล้วก็ยังมีการชิงโควต้า Gold Seed Player ในการแข่งขันระดับประเทศอีกด้วย ระดับชิงแชมป์ประเทศไทย การแข่งขันครั้งใหญ่ที่สุดของปีเพื่อหาบัดดี้ไฟเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย โดยจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมครับ ชิงทุนการศึกษาแล้วก็ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทเลยครับผม มาถึงช่วงสรุปนะครับ ข้อแรก ผู้เล่นเก่ายังสนุกไปได้อีกยาวๆ เพราะว่าจะมีของเสริมทั้งการ์ดรีบีแล้วก็ยังมีการ์ดใหม่ๆในภาค บัดดี้ไฟท์ New Drive ข้อ 2 ครับ ผู้เล่นที่ร้างลาหรือเลิกเล่น บัดดี้ไฟท์ ไปแล้วครับ การ์ดสร้างทรัพยากรไม่ได้เยอะเวอร์นะครับ ฟาร์มไม่นาน ไม่มี First Turn Kill ให้หนักใจครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่จะกลับมาสนุกกับ บัดดี้ไฟท์ New Drive ได้ทันทีครับ ข้อ 3 ผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น บัดดี้ไฟท์ มาก่อนเลยครับ คุณสามารถที่จะเริ่มเล่น บัดดี้ไฟท์ New Drive ได้เลยครับ เพราะการเล่นนะครับ อ้างอิงระบบการเล่นจากการ์ตูนได้เกือบ 100% ครับ และยังเพิ่มกฎพิเศษนะครับที่เพิ่มเข้ามาช่วยให้การเล่นสนุกยิ่งขึ้นใน บัดดี้ไฟท์ New Drive อีกด้วย ฉะนั้นไม่ว่าผู้เล่นเก่าหรือใหม่ บัดดี้ไฟท์ New Drive คือจุดเริ่มต้นของความสนุกและสามารถต่อยอดความสนุกได้ในทุกระบบการแข่งขัน ซื้อสินค้า 1 กล่อง ผู้เล่นเดิมก็ยังได้การ์ดไปเล่นใน One for All ผู้เล่นใหม่ก็เริ่มเล่นใน บัดดี้ไฟท์ New Drive ซื้อ 1 ได้ถึง 2 คุ้มสุดๆครับ มาดูตารางสรุปโดยรวมนะครับสำหรับสินค้า บัดดี้ไฟท์ New Drive ครับ เปิดตัวในเดือนตุลาคมปี 2566 ครับ และจะออกชุดสุดท้ายในเดือนตุลาคมปี 2567 ส่วนรายการแข่งขันก็มีทั้ง Format New Drive และ Format One for All ตลอดทั้งปีนะครับ ยาวๆไปเลย จัดควบคู่กันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shop Tournament ของร้านการ์ดแต่ละร้านทั่วประเทศ การแข่งขัน Inter High ครับ การแข่งขันระดับตัวแทนโรงเรียน ชิงความเป็นหนึ่งในระดับประเทศ การแข่งขันระดับภูมิภาคครับ Regional Championship คัดหา Seed Player เพื่อไปแข่งใน Thailand Championship การแข่งขันระดับประเทศประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมกันให้ดี รางวัลและเกียรติยศสูงสุดรอคุณอยู่ อย่าลืมติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ไทยบัดดี้ไฟท์จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดในอนาคตที่คุณควรรู้ กิจกรรมการแข่งขันในแต่ละเดือน และโปรโมชั่นโดนๆที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ